สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาเฮียว่าส้านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็คือ อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็คือ อี พี ที่เราต้องมาเตรียมปลูก ต้นไม้เล็กครับ เราได้นักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์นะครับ เอกพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ แล้วก็วิทยาวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์นะครับ มาช่วยปลูกรวมถึงคณาจารย์ด้วยนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับ ที่ให้ความร่วมมือที่เข้ามาช่วยในการปลูกต้นไม้ในครั้งนี้นะครับ ต้นไม้เล็กในสวนหย่อมของเรานะครับ เราก็เร่งมือเต็มที่ครับ อี พี นี้เพื่อจะลงต้นไม้เล็ก แล้วก็เก็บเศษไม้เศษขยะที่ไม่เอานะครับ เก็บทิ้งไปนะครับ เด็กๆช่วยกันครับ ร่วมมือช่วยกันปลูกต้นไม้ ต้นไม้เล็กที่เราลงอยู่นะครับ เพื่อจะเร่งเปิดให้ทันของงานการประชุมอาเซียนนะครับ ระดับประเทศด้วยนะครับ สวนแห่งนี้นะครับ ต้นไม้เล็กต่างๆ หลายหลายพันด้วยนะครับ หลายพันหลายชื่อจำไม่หมดหรอกครับ บอกผมออกผมอาจจะบอกไม่หมดนะครับ ท่านดูการทำงานครับนี่เศษไม้เศษอะไรแล้วก็เก็บเอาไปทิ้งครับ เพื่อจะทำให้เป็นสวนหย่อมที่สวยงามนะครับคอมเมนต์นะครับนักศึกษาช่วยกันเราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราทำงานกัน เราเร่งทำงานกันนะครับ จะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าพนักงานแต่ละคนรวมถึงนักศึกษานี่นะครับ ต่างแบ่งหน้าที่แบ่งกลุ่มกันครับ กลุ่มนี้ปลูกต้นนี้ กลุ่มนี้ทำตรงนี้
ไงขึ้นมาเลย
สังเกตดูครับก็จะอยู่กันเป็นโซนเป็นโซนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็ทำเป็นทางเดินนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็ขนหินขนทราย แล้วก็นี่คือ บรรยากาศ ที่เรา ปลูกเสร็จแล้วหรือนักศึกษากลับไปหมดแล้วนะครับ ก็ ถึงเวลาเลิกงานนะครับเราก็เลย เก็บ ภาพบรรยากาศของการปลูก หรือตกแต่ง สวนนะครับ นี่คือธาร น้ำตก เราก็พยายามเลียนแบบ ธรรมชาตินะครับ พยายามเลียนแบบธรรมชาติ ได้มากที่สุดนะครับไม่เหมือนจริงไม่เหมือนธรรมชาติแต่ขอให้คล้ายก็พอนะครับ เห็นไหมครับต้นไม้ที่เด็กๆนักศึกษาปลูกกันช่วย ให้ความร่วมมือมาช่วยปลูกนะครับนี่ครับธารน้ำตกก้อนหินเหล่านี้คือเรา เราขนมาวางแล้วก็มาจัดแต่งเตรียม เลียนแบบ ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ดังนั้น ท่านผู้ชมครับ ถ้างานนี้สำเร็จ คงจะออกมาสวยน่าดูนะครับสวนหย่อมแห่งนี้ นี่ครับต่อหม้อ สะพานข้าม บรรยากาศ ต้นมงต้นไม้นะครับที่เราปลูกไปแล้วนี่ วางตำแหน่งนะครับ ก้อนหินเหล่านี้ นะครับวางตำแหน่งให้ คล้ายธรรมชาติมากที่สุด น้ำตกครับตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตก น้ำตกก็ทำเรื่อยๆนะครับ เนี่ยบ่อน้ำตกบ่อรับน้ำตกนะครับ ด้านหน้า ก็เราก็เร่งมือเต็มที่แหละครับ เพื่อจะให้ได้ สวนหย่อม สวนพักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็พยายามเร่งงาน ให้ทันการประชุมอาเซียนนะครับ ซึ่ง สมาชิกอาเซียนก็จะมาชมสวนหย่อมตรงนี้นะครับ นี่คือ น้ำตกนะครับ กำลังคืบหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ บรรยากาศ ซึ่งสวนตรงนี้ก็จะติดกับถนน เส้นทาง ไปสนามช้างอารีนาของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่านใดที่ผ่านมาก็แวะได้นะครับแวะมาชม อาจยังจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ จะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับช่วงนี้ ก็จะเร่งมืออยู่นะครับ เนี่ยครับสวนน้ำตกครับ ตรงนี้เป็นน้ำตกนะครับ ไม่ใช่อาคารสำนักงานนะครับ เป็นน้ำตก นี่คือสะพานของศาลา กลางน้ำครับ ตรงนี้ก็จะปลูกต้นไม้ไม้ประดับต่างๆนะครับ สวยงาม ดังนั้นทุกท่านรอชมได้เลย นี่คืองานการวางหินก้อนใหญ่ที่ผ่านมาในคลิปที่ผ่านมานะครับ อี พี ยี่สิบสี่ นะครับ อี พี นี้ก็คือ อี พี ยี่สิบห้า นะครับ นี่ครับ จะให้ดูบรรยากาศ ความคืบหน้านะครับ ของการทำสวนหย่อมแล้วก็ การทำ น้ำตก นะครับ ดังนั้น อยากให้ เอฟ ซี นะครับ หรือท่านผู้ชมทุกท่านนี่ ติดตามนะครับ การจัดสวนหย่อม สวนหย่อมของเรา จนเสร็จนะครับว่า จะสวยงามแค่ไหน นะครับ แต่ผมมั่นใจเลยว่าต้องสวยงามนะครับ ต้องสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาจะไปดูฟุตบอลอะไรพวกนี้นะครับ หรือจะไปดูรถแข่งก็ต้องแวะเข้ามานะครับ มาดู สวนตรงนี้นะครับ มาดูสวนหย่อม ซึ่งจะเป็นสวนที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีน้ำตกภายภายในนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็ยังขึ้นโครงอยู่นะครับ ก่ออิฐไว้ในช่าง ช่างก็มาปั้นเป็นก้อนหินนะครับ ช่างมาปั้นก้อนหินอยู่ ดังนั้นท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หรือ เอฟ ซี หรือผู้ชมทั่วโลกนะครับ ติดตามนะครับ ติดตามดูเรื่อยๆทุก อี พี นะครับ ตั้งแต่ อี พี แรก จนปัจจุบัน อี พี ยี่สิบห้า นี่นะครับ ความคืบหน้าเราก็ คืบหน้าไปเรื่อยๆครับ ผมก็จะอัปเดตลงมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสำเร็จนู่นละนะครับ จนเป็นสวนจนได้มี สมาชิกอาเซียนหรือ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ อี พี ที่ที่สิ้นสุดในการจัดสวนก็คือ สมาชิกอาเซียนนะครับ เข้ามาชมงานนั่นเองนะครับ เราก็จะเร่งมือให้ ให้ได้เร็วที่สุดนะให้สวนนี่เสร็จแทนที่สุด สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ อาจจะไม่เต็มร้อยนะครับ อาจจะได้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับสวนก็จะมี ต้นไม้สวยๆ มีดอกไม้สวยๆ กล้วยไม้พวกนี้นะครับ แล้วก็สนามหญ้าก็ต้องเขียวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูเรื่อยๆนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมติดตามทุก อี พี นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่อง อาเฮียว่าส้านนะครับ เป็นช่อง ที่ยังเล็กๆอยู่ แต่ว่า จะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพนั้นอยู่ที่ท่านผู้ชมแหละครับ จะคอมเมนต์ นะครับ รับความคิดเห็นนะครับ ทุกๆท่านนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ว่าเป็นยังไงยังไงแบบไหนนะครับ ผมก็จะไปตามอ่านแล้วก็ตามตอบคอมเมนต์ให้นะครับ กดรูปหัวใจให้นะครับ นี่ครับ น้ำตก ต้นไม้แล้วก็ลงต้นไม้ใหญ่ก็ลงไปแล้ว ต้นไม้เล็กก็ตามมานะครับ จากนั้นก็จะเป็นสนามหญ้านะครับ ผมก็จะอัปเดตลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือ ที่รถวิ่งตรงนั้นคือสนามไป เส้นทางไปสนามช้างอารีอารีนาของจังหวัดบุรีรัมย์สนามฟุตบอลที่มีชื่อเสียงนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์ นี่คือต้นไม้เล็กตรงทางเข้านะครับ ถ้าเข้ามาตรงนี้ก็จะ เห็นน้ำตกทันทีเลยนะครับสวยงาม ตอนนี้กำลังได้อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นไม้เราก็ลง ไปเรื่อยๆนะครับต้นไม้เล็ก บวกกับร่อนหิน บรรยากาศเขียวขจี ร่มรื่นนะครับสวนหย่อมพักผ่อนหย่อนใจ ดังนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องคิดเลยว่าถ้าเสร็จมาแล้วเนี่ยบรรยากาศออกมาสวยแค่ไหนมันจะอลังการแค่ไหนนะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องอาเฮียว่าส้านนะครับผม เพื่อจะได้เป็นแรงผลักดัน นะครับเป็นกำลังใจ หรือเป็นข้อคิด ในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์ นะครับ กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนทุกๆคลิปที่ทำ หรืออัปโหลดลงก็จะแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ